สวัสดีครับแฟนคลับ เลขนำโชคสิบสองราศีครับวันนี้ มา ช้าหน่อยนะครับเพราะใช้เวลาทำนานมากนะครับคิดวิเคราะห์แยกแยะนานทีเดียวนะครับ โอ้ วันที่หนึ่งพรุ่งนี้ครับ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ตรงกับวันพุธขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนสามปีขานนะครับ เป็นวันที่ถือว่าเป็นวันที่ดีนะครับ ดิถี ปลอดนะครับทางกาลโยกก็ถือว่าเป็นวันธงชัยนะครับ <coughs> ดูมุมดาวก็ค่อนข้างจะโยกเกณฑ์ดีนะครับดวงดาวแบบนี้ น่าจะทำให้พวกเรามีโชคลาภพอสมควรนะครับ ราศีที่โชคลาภโดดเด่นนะครับ หวยออกวันพุธนะครับดาวราหูเป็นสีนะครับเลขแปด <coughs> ก็ ดาวพฤหัสเลขห้าเป็นเกษตรกับดาวเสาร์นะครับนะก็ถือว่า เลข สามก็เป็นราชาโชคนะครับเลขสามนี่ได้โคตมะนวางด้วยนะครับ เพราะงวด ก่อนโน้นนะครับได้โคตมะโคตมะนวางทั้งสาม สามดวงนะครับมาทั้งสามตัวเลยนะครับ อืม <coughs> ครั้งนี้เลขสามก็น่าพิจารณานะครับ เป็นประเกษตรแต่ก็เป็น ราชาโชคด้วยนะครับ แต่ก็เป็นกาลีทางทักษานะครับวันพุธ <coughs> มุมดาวโยกเกณฑ์ดีนะครับดาวจันทร์ เล็งกับดาวพุธคู่มิตรนะครับดาวอาทิตย์ ยังโยกถึงดาวพฤหัสคู่มิตรเหมือนกันนะครับก็ถือว่าดวงดาวทำมุมค่อนข้างจะ โดดเด่นนะครับดวงดาวก็โยกถึงกันเป็น ทอดๆนะครับ ในมุมโยกและมุมตรีโกณนะครับ ทั้งคู่สมพลคู่ธาตุเนี่ยนะครับโยกถึงกันดีทีเดียวนะครับ ก็ดูแล้ว น่าพิจารณานะครับ <coughs> ราศีที่โดดเด่นนะครับน่าจะมีโชคลาภนะ คนที่เกิดวันพุธหรือดาว ทักษาจรใครมีราหูเป็นสีก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับพรุ่งนี้นะครับหรือคนที่เกิด ราศี มิถุนเนี่ยนะครับเพราะราหูอยู่ลาภะเป็น ถ้าราหูเป็นสีด้วยนะครับนะก็มีสิทธิ์ลุ้นเหมือนกันนะครับแถมดาวจันทร์มาทับลัคนาก็ถือว่าโชคดีนะครับอย่างน้อยๆก็มีลาภปากนะครับ และลัคนามิถุนเนี่ยดาวคู่มิตรเล็งกันอีกนะครับจันทร์เล็งกับดาวพุธนะน่าลุ้นมากนะครับ <coughs> และอีกราศีที่น่าลุ้นก็คือราศีกันนะครับ จันทร์ลาภโชคนะครับจันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่ลักษณ์พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามเจริญรัตน์ยศยิ่งพญาแห่นะครับ ถ้าดาวจันทร์ของใครเดิมเป็นสีนะครับ ก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ หรือดาวจรมาเป็นสีในเรือนลาภะเนี่ยนะครับมีสิทธิ์ถูกหวยมากเลยทีเดียวนะครับ ผมสังเกตดูช่วง ถ้าดาวจันทร์ในพื้นดวงของใครอยู่ลาภะอยู่แล้วนะครับและจรมาเป็นลาภะเนี่ยก็ถือว่า มีมีเฮงครับ เท่าที่ผมเคยผ่านมาประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยนะครับก็เคยมีโชคช่วงที่ดาวจันทร์เข้าลาภะนะครับ ทั้งๆที่ไม่ได้จรมาเป็นสีหรือจันทร์เดิมไม่เป็นสีเนี่ยนะครับ อิทธิพลของดาว จันทร์ ลาภะโชคอยู่แล้วนะครับพอจรเข้าลาภลาภเรือนลาภะอีกนะครับก็มีสิทธิ์ลุ้นทีเดียวนะครับ และอีกราศีที่น่าลุ้นมากเลยทีเดียวนะครับ ราศี ธนูนะครับราศีธนูเนี่ยโอ้โห ได้ ปฐมเกณฑ์ถึงสองดวงนะครับ แถมมีดาวคู่มิตรเล็งกันอีกนะครับดาวจันทร์เล็งกับดาวพุธที่กลุ่มลัคนาอยู่นะครับ ดาว <coughs> พุธเป็นเจริญปัตตนินะครับ และเจริญกัมมะ ได้ ปฐมเกณฑ์ถึงสองดวงนะครับศุกร์เป็นสามกับลัคนาดาวพฤหัสเป็นสี่โอ้โดดเด่นมากนะครับพฤหัสเป็นเกษตรด้วยนะครับ ช่วงปัญหาการเงินที่ยุ่งยากที่ผ่านมาช่วงศุกร์ทับเสาในเรือนการเงินนะครับช่วงต้นเดือนถึงยี่สิบห้ามกราเนี่ยก็ปัญหาได้คลี่คลายไปทางที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ ราศีอื่นๆก็ราศีพฤษภก็น่าลุ้นนะครับดาวพฤหัส อยู่ลาภะดาวพฤหัสเป็นเดชทางทักษะด้วยนะครับ แถมดาวราชาโชคกุมลัคนานะครับ ก็มีสิทธิ์ลุ้นมากเหมือนกันครับราศีพฤษภ ยิ่งดาวพฤหัสใครจรมาเป็นสีนะครับนะ ช่วงที่ดาวพฤหัสผมจรเป็นสีในสองในช่วงสามปีที่ผ่านมาบอกหวยคนถูกสามตัวตรงเยอะมากนะครับปีหนึ่งประมาณเจ็ดงวดสามตัวตรงนะครับทั้งโต๊ดทั้งตรง สองสาม ตัวอีกนะครับ <coughs> ก็ถือว่ายังโชคดีนะครับพฤษภ โอเคนะครับไปดู อ่า อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนานะครับ หน้าที่ของเราต้องทำงานนะครับไม่ใช่มาหมกมุ่นแต่เรื่องหวยอย่างเดียวลอตเตอรี่นะครับก็ขอให้อุดหนุนรัฐบาลนะครับ นะ รัฐบาลช่วงที่ผ่านมาปัญหาหนักเรื่องการเงินเพราะทุ่มกับโควิดหมดไปเป็น สิบล้านล้านนะครับ <coughs> ทั่วโลกเนี่ยเสียหายทางการเงินกันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้อุดหนุนรัฐบาลนะครับรัฐบาลจะได้มีเงินมาพัฒนาประเทศนะครับ และจะได้มีเงินมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ ก็ขอให้พวกเราสบายใจได้นะครับอีกเอ่อไม่นานดวงเมืองเริ่มขยับขยายแล้วนะครับ นะมุมดาวที่ทำปะทะขัดแย้งก็จะค่อยๆขยับตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาเป็นต้นไปนะครับ และหลังจากสิบเก้า เมษายนดาวพฤหัสจรไปทับดวงเมืองแล้วยิ่งทำให้บ้านเมืองเราสงบร่มเย็นมากขึ้นนะครับ ธุรกิจการงานต่างๆก็จะเจริญก้าวหน้ามากขึ้นนะครับ ก็ดูแล้วกันนะครับชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับ นะบางที เวลาเข้าก็เข้าติดติดกัน สามสี่ งวดนะครับพอไม่เข้ามันก็ รู้สึกไม่เข้ามาสามงวดแล้วนะครับ นะรู้สึกเหนื่อยๆ พอเข้าก็จะมีกำลังใจทำหน่อยนะครับยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ บางคนแชร์ให้เพื่อนนะครับในช่วงสามปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมบอกสามตัวตรงถูกกันเยอะเนี่ยนะครับบางคนถูกเป็นล้านบางคนถูก สี่ห้า แสนก็มีนะครับ นะแต่ก็บอกเตือนเตือนเพื่อนกันแล้วกันก็เล่นพอเหมาะพอควรตามกำลังทรัพย์ที่เรามีนะครับ เป็นไปได้ก็ซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลนะครับ <coughs> เลขที่เด่นๆก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับเลขห้าเลข เอ่อเลขสามเลขห้าเลขเจ็ดเลขแปดเนี่ยนะครับนะยังมีสิทธิ์ลุ้นนะครับเป็นเลขที่ดาวมีกำลังนะครับ <coughs> ชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับ ไปดูตัวสรุปนะครับสรุปก็มีเยอะหน่อยนะครับผมจะเน้นตัวที่วงกลมนะครับแต่บางทีมันไม่ออกที่วงกลมไปออกตัวนอกวงกลมก็มีนะครับนะก็ พิจารณาเอาเองนะครับชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับ นะมีงบเท่าไหร่ก็เล่นตามงบประมาณที่มีนะครับอย่าทุ่มมากเกินไปนะครับไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ อะไรที่คาดว่าจะมั่นใจสามตัวตรงก็ไม่เข้าก็มีงวดที่ผมมั่นใจนะครับ แต่บางงวดไม่มั่นใจก็เข้าสามตัวตรงนะครับ แต่งวดนี้จริงๆแล้วถ้าดูตามดวงดาวมีสิทธิ์ลุ้นกันเยอะนะครับทุกราศีนะครับ <coughs> ก็ ข้างบนตัวที่เน้นนะครับตัววงกลมนะครับ ข้างล่างก็เช่นเดียวกันนะครับรวมทั้งสามตัวด้วยนะครับ ก็ขอให้ โชคดีทุกคนนะครับ ส่วนใครจะร่วม ทำบุญนะครับตอนนี้กำลังทำหนังสือสวดมนต์นะครับ วันที่ อีกวันที่สามก็จะปิดรับแล้วนะครับรับบริจาคนะครับ หนังสือสวดมนต์ที่ดีมากนะครับเป็นหนังสือที่มาตรฐานดีมากทีเดียวนะครับเหมาะสำหรับไป ถวายวัดนะครับ หรือเอาไว้สวดมนต์ที่บ้านนะครับการสวดมนต์นี่เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ช่วยป้องกัน ภูตผีปีศาจหรือสิ่งชั่วร้ายได้นะครับ ทำให้ชีวิตครอบครัวสงบร่มเย็นนะครับถ้าเราสวดมนต์นั่งสมาธิทุกวันทุกวันเนี่ยนะครับหรือทุกครอบครัวทำได้อย่างนี้นะครับประเทศไทยเราก็จะเจริญนะครับ ประเทศไทยเราก็จะสงบสุขนะครับ จิตใจเราก็ สงบร่มเย็นมีความสุขนะครับ ปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับถ้าเรา สวดมนต์ภาวนาเนี่ยนะครับก็จะทำให้จิตใจเราดีมีพลังมากขึ้นนะครับ เขาเรียกว่า แพ้ชนะอยู่ที่ใจนะครับพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานคนเราจะสำเร็จได้ด้วยใจนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกราศีสู้ๆนะครับ แล้วก็ลุ้นพอสนุกหอมปากหอมคอนะครับ อย่าไปทุ่มอะไรให้มันมากมายนะครับ <coughs> ช่วงนี้เงินทองยังหายากอยู่นะครับ ก็ขอให้ใช้เงินด้วยความระมัดระวัง ขอให้ทุกราศีโชคดีมีความสุขครับยังไงถ้าดูแล้วไม่ชัดนะครับก็เชิญเข้าไปที่ เพจณัฐการเบญจพยากรณ์นะครับหรือไปขอเข้าไลน์กลุ่มก็ได้นะครับเพราะผมมีกลุ่มไลน์อยู่ห้ากลุ่มตอนนี้นะครับ จะได้ เห็นชัดๆเวลาส่งไลน์ส่ง ใน เฟซบุ๊กเนี่ยนะครับมันจะชัดกว่าการดูจาก YouTube นะครับ ไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสมหวังนะครับสวัสดีครับ